สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Nissan FRONTIER รถปี สองพันสี่ ครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่น รถขับดีพร้อมใช้งาน ภาษีกรกฎาปี หกเจ็ด ครับ เล่มชุดโอนครบ รถอยู่แถวสี่แยกวรเชษฐ์อยุธยาครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจหารถไว้ใช้งานก็ลองแวะไปดูครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถไปตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น ไอ ดี ไลน์เจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ